Apple ย้ายฐานการผลิตจากจีนสู่เวียดนาม Foxconn และ Samsung ขยายโรงงานในเวียดนามเพิ่มเติมปริมาณการผลิต ทำไมใครๆก็เข้าไปลงทุนในเวียดนาม และเราสามารถเกาะเกี่ยวการเติบโตของเศรษฐกิจเวียดนามไปกับพอร์ตการลงทุนของเราได้หรือไม่ เดี๋ยววันนี้รู้กันครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ TNN Wealth Guide กับผมตั๊กฐิติกร ทิมนเทียนครับ ถ้าเกิดพูดถึงการลงทุนแล้วนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาหลายคนน่าจะสังเกตนะครับว่าการลงทุนในตลาดหุ้นเวียดนาม ถือว่าได้รับการพูดถึงเป็นอย่างมากนะครับ นั่นก็เพราะการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจ หลากหลายบริษัทจดทะเบียนระดับโลกนะครับโยกย้ายฐานการผลิตมา ทีนี้หลายคนก็อาจจะมีคำถามว่าเวียดนามมีดีอะไรครับทำไมใครๆก็เข้ามาลงทุนกัน และตัวเราเองเนี่ยสามารถเกาะเกี่ยวการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจของเวียดนาม เติมพอร์ตการลงทุนของเราให้เติบโตตามไปด้วยได้หรือไม่นะครับ วันนี้เองเราจะพูดคุยกับตัวจริงนะครับที่เจาะลึกการลงทุนระดับโลกมาแล้ว มี paper มีงานวิจัยมากมายอยู่ในมือนะครับ ซึ่งถือว่าวันนี้จะให้ข้อมูลกับเราได้อย่างเต็มที่ทีเดียว และผู้ที่จะมาพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับก็คือคุณชยนนท์ รักกาญจนันท์ Co-founder FINNOMENA นั่นเองครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้เราก็พร้อมแล้วนะครับจะมาเจาะลึกถึงเหตุผลที่ว่าทำไมเวียดนามถึงเนื้อหอม ใครๆก็เข้าไปลงทุนนะครับแล้วก็เรื่องการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจของเวียดนาม เราจะสามารถเกาะเกี่ยวจุดนี้มาสร้าง wealth ส่วนบุคคลให้กับเราได้หรือเปล่านะฮะตอนนี้เองผมนั่งอยู่ข้างๆคุณแบงค์ชยนนท์แล้วนะครับผู้บริหารของทาง FINNOMENA นะครับสวัสดีครับคุณแบงค์ครับ
สวัสดีครับผม
ขอบคุณมากครับให้เกียรติเปิดบ้านต้อนรับเรา
ยินดีครับ
คำถามแรกตรงตัวเลยฮะทำไมใครถึงเข้าไปลงทุนเวียดนามกันเยอะแยะมากโดยเฉพาะอุตสาหกรรมซึ่งถือว่าเป็นเทรนด์หลักของโลก Apple Samsung
อือฮึ
Foxconn อะไรต่างๆนี้เข้ามีดีอะไรครับตรงนี้
ครับผมผมคิดว่ามีปัจจัยระยะยาวที่สนับสนุนตัวเศรษฐกิจเวียดนามแล้วก็สนับสนุนให้เม็ดเงินลงทุนเข้าไปที่เวียดนามอยู่ทั้งหมดสามอย่างนะครับหนึ่งก็คือเรื่องโครงสร้างประชากรของเขา
ครับ อ่า
ปัจจุบันนี้เวียดนามมีจำนวนประชากรประมาณสักเก้าสิบหก เก้าถึงเก้าสิบแปดล้านคน
ครับ
อีกสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีข้างหน้าจำนวนประชากรยังเพิ่มสูงขึ้นอยู่ก็คือจะทะลุร้อยล้านแน่นอนนะฮะ
อืม
ในขณะที่ จี ดี พี per capita แล้วก็ค่าแรงขั้นต่ำของเขายังอยู่ในระดับต่ำนั้นแปลว่าอะไรเวียดนามมีแรงงาน
ครับ
แล้วแรงงานนี้เป็นแรงงานที่มีค่าใช้จ่ายหรือต้นทุนที่ต่ำ
อืม
พอมีค่าใช้จ่ายและต้นทุนที่ต่ำ คุณเป็นฐานการผลิตถ้าสินค้าของคุณต้องจำเป็นต้องใช้แรงงาน
อืมฮึ
นี่คือที่ที่ที่ต่อไปเพราะว่าอะไรเพราะว่าจีนเนี่ยขยับเข้าสู่จากประเทศที่เป็น emerging market
ครับ
ขึ้นมาเป็นประเทศที่เป็น middle class
อืม
ประชาชนแล้วก็เศรษฐกิจของประเทศจีนนะอยู่ได้ด้วยการบริโภคแล้วมันไม่ใช่ประเทศที่เป็นต้นทุนแบบว่าเป็นผลิตเป็นผู้ผลิตไปต่อไปแล้วต้นทุนต่ำไปต่อไปเพราะฉะนั้นโลกก็เลยเริ่มหาที่ในการย้ายฐานการผลิตเพราะฉะนั้นเวียดนามในหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องแรงงาน
อืม ต้นทุนต่ำอะไรอย่างเงี้ยนะ ครับ
ซึ่งสัดส่วนแรงงานของเขาเนี่ยเทียบกับประชากรไทยที่ประมาณสักหกสิบห้าล้านคนนะฮะประชากรไทยเรามีแรงงานจำนวนแรงงานอยู่ประมาณ
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
เวียดนามเนี่ยคือจำนวนประชากรเขากำลังจะร้อยล้านคน
ครับ
จำนวนสัดส่วนวัยแรงงานน่ะอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือเยอะกว่าเราทั้งในแง่
โอ้
percentage แล้วก็ในแง่จำนวน
ทั้งปริมาณทั้งสัดส่วนเลย
ใช่ถูกต้องอันนี้คือเรื่องแรกนะครับ
เยอะกว่าเรา ครับ
เรื่องที่สองก็คือว่าตัวรัฐบาลเวียดนามเนี่ยมีการสนับสนุน
อืม
ในแง่ของนโยบายเศรษฐกิจที่เป็นขั้นเป็นตอนและเป็น process ที่ดีมาก
ครับ
ปัจจุบันนี้เวียดนามอยู่ในข้อตกลงการค้าเสรีที่ใหญ่ที่สุดสอง สองอย่างของโลก
ครับ
หนึ่งคือ ซี พี ที พี พี
ครับ
สองคือ อาร์ เซ พี
อืม
ก็แปลว่าถ้าคุณอยากค้าขายกับจีนมาตั้งโรงงานที่เวียดนามฉันโอเค
ครับ
ถ้าคุณอยากค้าขายกับอเมริกามาตั้งโรงงานที่เวียดนามฉันโอเค
ไม่เป็นข้อบกพร่องที่จะเป็นเรื่องข้อตกลงทางการค้าอะไรต่างๆกีดกันต่างๆไม่โดน
ซึ่งมันหา ซึ่งมันหายาก
อ่า
ถูกไหมครับเพราะว่าโลกเนี่ยโลกมันแบ่งเป็นสองขั้วไปแล้วระหว่างคือขั้วจีนกับขั้วสหรัฐเพราะเขายังทำ
สเปคแบบนี้ ครับ อืม
trade war กันอยู่
ครับ
แต่เวียดนามมันกลายเป็นหลุมหลบภัยสำหรับระบอบทุนนิยมกับเศรษฐกิจในอนาคตถ้าคุณจะมาลงทุน
อ๋อ
เพราะนั้นอันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ
ครับ
อย่างที่สามถามว่าเม็ดเงินทำไมถึงเข้ามาลงทุนคือเวียดนามเนี่ยมีความเป็น leapfrog คือกระโดดไอ้กบกระโดดก้าวข้าม
ครับ อือฮึ
คือเขาเกิดจากประเทศที่ตอนนี้ถ้าเป็นในตลาดหุ้นเนี่ยยังไม่ใช่ front ยังไม่ใช่ emerging market ด้วยซ้ำเขาเป็นเขาเรียกอยู่ใน
ครับ ยังไม่ถึงขั้นเกณฑ์นั้นด้วย
เอ็ม เอส ซี ไอ Frontier อยู่ขอบชายแดน
ครับ
อยู่ขอบชายแดน
ครับ
คราวนี้ประเทศเขาเนี่ยเขามากำลังพัฒนาเศรษฐกิจในช่วงนี้พอดี
อือฮึ
ในช่วงที่คุณไม่จำเป็นต้องมี Industrial Revolution สาม
ครับ
คุณไม่จำเป็นต้องมีโรงงานแบบว่าที่เป็นโรงงานแบบว่าแรงงานจำนวนมาก
ครับ
คุณสามารถเอาตัวเรียกว่าเป็น Smart Equipment
อืม
มีความเป็น Smart City
ครับ
ลงทุนใน ห้าจี เพื่อที่ก้าวกระโดดเข้าไปเลย
อืม เออ
คือมันไม่มีการเปลี่ยนผ่านไม่เหมือนอย่างไทยอย่างเงี้ยครับเราอุตสาหกรรมเราเกิดมาตั้งแต่ปี
ครับ เออ
สี่สิบ ใช่ไหมครับก็อย่างนั้น
ครับ
ก็ค่อยๆค่อยๆขึ้นมาเราค่อยๆปรับแต่ส่วนเขานี่คือว่ามันสามารถที่จะพัฒนาเป็น
อืม
Smart City โดยที่ไม่ได้มีต้นทุนของเก่า
อือฮึ
พอมันไม่ได้มีต้นทุนของเก่ามันก็กลายเป็นว่าประเทศของเขาใน infrastructure ข้างใน
ครับ
มันเอื้อกับการที่จะเติบโตของเศรษฐกิจมากๆผมว่าสามอย่างนี้มันเลยทำให้เม็ดเงินที่บอกว่าคาดหวังว่าจะแบบว่า
ครับ
เข้าไปตั้งฐานการผลิต
อืม
แล้วผลิตสินค้าเพื่อขายกับโลก
อือฮึ
เวียดนามเลยเป็นจุดที่น่าสนใจที่สุดน่าจะหนึ่งใน top three ของโลกเลยนะ ครับ
top three ของโลกเลยนะครับเวียดนามณตอนนี้
ใช่ครับ
สามเหตุผลหลักที่ทำให้เวียดนามเนื้อหอมในบรรดาบริษัทจดทะเบียนต่างประเทศ แล้วพื้นฐานเศรษฐกิจของเขาแท้จริงแล้วเป็นอย่างไร แข็งแกร่งมากน้อยขนาดไหน
อย่างที่บอกนะครับตัวการการข้อตกลงการค้าเสรีนะครับแล้วก็การที่รัฐบาลเขาเรียกว่าเดินไปกับ
อืม
ผู้ประกอบการที่เป็นภาคเอกชน
อือฮึ ครับ
แล้วก็มี vision
อืม
ไปเลยว่าเฮ้ยในอนาคตข้างหน้าเรา
ฉันจะเป็นยังไง
เราจะเป็นยังไงก็ทำนโยบายไปตามนั้น
อ่า ครับ
ซึ่งอย่างล่าสุดเนี่ยก็มีรายงานข่าวออกมาอย่างบริษัทอย่างวินกรุ๊ป
ครับ
ซึ่งทำผลิตอสังหาริมทรัพย์กลายเป็นว่าจับมือกับทางรัฐบาล
อือฮึ ครับ
นะครับในการออกกฎหมายอันหนึ่งก็คือว่าจะทำให้เวียดนามเป็นซิลิคอนวัลเลย์
อืม
ของทางฝั่ง Southeast Asia ให้ได้
ครับ
ก็คือจากคุณเป็นแบบว่าคุณเป็นบริษัทผู้พัฒนาอสังหา
อืม
อยู่ในดัชนี วี เอ็น สามสิบ คุณใหญ่ละ
ครับ อือฮึ
แต่คุณเห็นว่า vision ว่าเฮ้ยโลกเราข้างหน้าเทรนด์เรื่องเทคโนโลยีมันสำคัญ
มันไปทางนี้
มันไปทางนี้ แล้วตัวคนเวียดนามเองอะสุดท้าย ถ้าเรา ขายแต่ความเป็นค่าแรงขั้นต่ำ
ครับ
เราก็จะเป็นประเทศผู้ผลิตแล้วก็ส่งออกให้คนอื่น
อืม
กลุ่มทุนก็จะได้กำไร กลุ่มทุนก็จะได้รายได้จากเราไป
ครับ อืม
แต่ประชากรส่วนใหญ่จะไม่ได้เติบโตขึ้น
อืม
ก็จริงๆก็เห็นก็คือจีนก็เคยใช้วิธีการเปลี่ยนผ่านแบบนี้ คือจีนเริ่มจากการเป็นฐานการผลิตก่อน
ครับ ครับ
ต้นทุนต่ำ
อืม
แต่เสร็จแล้วเราก็เห็นว่าจีนในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา ก็เริ่ม shift จากการเป็น
ครับ
exporter country เป็น consumption country
อืม ครับ
ถามว่าเพราะอะไร เพราะว่าคนก็คือต้องมีมาตรฐานการครองชีพที่ดีมากขึ้น
อือฮึ
แล้วก็ตัวเวียดนามเองก็ปกครองด้วยระบอบคอมมิวนิสต์นั้นการเรียกข้าวยากหมากแพงเนี่ยไม่เป็นผลดีกับเขาปากท้องของประชาชนเป็นเรื่องสำคัญ
อืม ครับ
จะเห็นว่าพอเขาเห็น direction คือเหมือนกับว่า เขาทำตามว่าสิ่งไหนที่จีนจีนทำดีฉันทำตาม
ครับ
สิ่งไหนที่จีนทำแล้วไม่ดีฉันไม่ทำตาม
อืม
ก็คือคล้ายๆกับเดินตามด้วยร่องที่ถูกมากกว่า
เหมือนกับใช้โมเดลเดียวกันมาเลยแทบจะก๊อปปี้กันมาเลย
ใช่ถูกต้อง ถูกต้องมันก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ตัวผู้ประกอบ
ครับ
การเองก็รู้สึกว่าเฮ้ยทางภาครัฐมีส่วนร่วมในการสนับสนุนเรานะ
อืม ครับ
เฮ้ยฉันจะทำอะไรก็มีคน support
อือฮึ
แล้วก็อยู่ในข้อตกลงการค้าเสรีทุกอย่างมันก็เลยเอื้อทำให้ตัว
ครับ
เงินลงทุนแล้วก็เศรษฐกิจของตัว เวียดนามเองเนี่ยก็
ครับ
จี ดี พี ก็โตในระดับประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเราไม่เห็นในประเทศอื่นๆในรอบบ้านเพื่อนบ้านเราเลยในเอเชีย
อืม พูดถึงการเติบโตของเวียดนามเศรษฐกิจของเขามีโอกาสเติบโตได้อย่างไรในปีถัดๆไป
ก็ล่าสุด Bloomberg อ่า Bloomberg Consensus นะครับคาดการณ์จี
อืม
ดี พี ของเวียดนามไว้ปีนี้อยู่ที่ตอนแรกก็บอกว่าแถวๆ หกจุดห้า
อืม
ก็ย่อลงมาอยู่แถวหกอาจจะปริ่มห้าแต่ปี
ครับก็ยังเยอะอยู่
แต่ก็ยังเยอะอยู่ยังเยอะอยู่แล้วแถมเยอะกว่าจีนด้วยตอนนี้จีนเขาบอกว่าน่าจะเหลือต่ำกว่าสี่หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องต้องดูกัน
เยอะอยู่เออฮะ ครับ เออ ครับ
แล้วก็ปีหน้าเวียดนามเป็นหนึ่งในประเทศไม่กี่ประเทศรวมถึงไทยด้วยนะฮะที่ จี ดี พี ปีหน้าจะโตดีกว่าปีนี้อย่างอเมริกาอย่างยุโรปเนี่ย
อืม
จี ดี พี ปีนี้จะโตดีกว่าปีหน้าคือเขาอาจจะเข้าสู่ภาวะ
ครับ
recession แต่เวียดนามไม่ใช่
ครับ อืม
เพราะนั้นพอมันเป็นอย่างเงี้ยพอมองในแง่ระยะสั้น short term ก็คือ จี ดี พี มีโอกาสขยับขึ้น
อืม
มันก็เลยดึงเม็ดเงินลงทุนของคนที่ไม่ได้คิดจะถือยาว สิบยี่สิบปีอะแต่ช่วงนี้ตลาดทั้งหมดมองไปทางไหนมันก็แย่ไปหมดเลย
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
ยุโรปก็ไม่รู้จะเป็นยังไงจะขึ้นดอกเบี้ยไหมอเมริกาก็ recession หรือเปล่าเออแต่เวียดนามไม่เจอเนี่ย
น้ำมันยังแพงกันอยู่เลยอายังเงินเฟ้อเออ
inflation เขาก็ไม่มี
อา
แบบว่าไม่ได้เจอปัญหาต้องขึ้นดอกเบี้ยแรงๆขนาดนั้น
ครับ เออ
นั้นเม็ดเงินระยะสั้นก็เลยไหลเข้ามาลงทุนในเวียดนามด้วยมันก็เลยเป็นที่มาที่ว่าเราเริ่มเห็นตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ยเฉิดฉายตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก็การพักฐานรอบนี้ที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าพักฐานเมื่อเทียบกับตัวดัชนีทางฝั่งเอเชียแล้วก็ตัวเขาในอดีตเนี่ยถือว่าค่อนข้าง
ครับ ครับ
outperform แล้วก็เริ่มมีสัญญาณในการกลับเข้ามาซื้อด้วยเหมือนกันซึ่งทางมุมมองของทาง FINNOMENA เราเองอ่ะตอนนี้ก็เป็นที่ชื่นชอบเหมือนกันว่านักลงทุนก็ให้ความสนใจในการลงทุนในเวียดนามนะครับ
เทียบกับไทยเศรษฐกิจเวียดนามหุ้นเวียดนามเหมือนหรือต่างกันอย่างไรบ้าง ครับเห็นการเติบโตแบบนี้เห็นเรื่อง จี ดี พี แบบนี้
อือฮึ
ผลักดันอุตสาหกรรมหนักขนาดนั้นเปรียบเทียบการเติบโตแล้วมันเหมือนหรือต่างกันยังไงแล้วก็คำถามที่คนไทยหลายคนก็อยากรู้มีโอกาสไหมที่เขาจะแซงเราณตรงนี้
อ่ะ ผมคิดว่าแซงแน่ๆ วันใดวันหนึ่ง ถ้าเราไม่เปลี่ยนนโยบาย
ครับ
ถ้าเราไม่เปลี่ยนวิธีการคิดของของเราให้ดีกว่านี้นะฮะส่วนหนึ่งคือต้องบอกว่ากลับมาที่เรื่องการเติบโตก่อน
ครับ
เวียดนามเนี่ย engine หลักของการเติบโตประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์มาจากไหนนะครับอย่างแรกเลยคืออสังหาเขายังโตได้อีกเยอะเลย
ครับ
คือความเป็นเมืองความเป็น urbanization ของเวียดนามเนี่ย
ประชากรเริ่มมีรายได้นะฮะเออ
เริ่มมีรายได้เริ่มจะซื้อที่อยู่อาศัยมากขึ้น
ซื้อที่อยู่อาศัย
อย่างเงี้ยมันจะมาเยอะมากขึ้นแน่นอนนะครับซึ่งพอภาคอสังหายังโตมากขึ้น
อืม ครับ
ภาคสินเชื่อธนาคารธนาคารเนี่ยก็จะโตตามมา
ตามมา
พอธนาคารโตตามมาเดี๋ยวทางฝั่ง consumption ก็จะโตตามมา คือมันเป็น phase เหมือนการเติบโตของแต่ละประเทศเลย แต่ว่า
อืม
คือต้องเข้าไปเลือกลงทุน วิธีการเลือกลงทุนคือเราต้องไม่เข้าไป แต่ว่าเวียดนามหาหุ้นที่เป็น old economy มันก็หาลำบาก คือ
อืม
เวลาลงทุนในภาคอสังหาอย่างนี้บอกครับ อย่างวินกรุ๊ปเป็นอสังหา แต่เป็นอสังหาที่พร้อม
ครับ
support ในการลงทุนใน
อืม
semiconductor
อืม
พร้อมที่จะเป็นซิลิคอนวัลเลย์
อืม
นั้นหุ้นที่เราลงทุนในเวียดนามเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องไปกังวลนะครับ มันเหมือนกับว่าในในมุมของนักลงทุนคือ
อืม
ไม่ต้องไปห่วงว่าเฮ้ยเราไปลงทุนใน old economy ที่มันจะไม่ได้รับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจหรือเปล่า
อืม เศรษฐกิจ
ปรากฏว่าไปดูอย่างหลังที่ทีม FINNOMENA ไปดูเนี่ยใน วี เอ็น สามสิบ นะครับ
อืม
เราทีมเราวิเคราะห์มาแล้วทุกตัวได้รับการได้รับประโยชน์จากนโยบายของภาครัฐนโยบายนะทั้งหมดทุกตัวเลย
นโยบายอืม ครับ
เพราะฉะนั้นลงเป็น index ก็สามารถลงได้ อันนี้มันจะเป็นความต่างจากไอตัวเศรษฐกิจอย่างประเทศอื่นๆ
อืม
เวลาเขาเติบโตเนี่ยอย่างระบบทุนนิยมมันมักมันมักจะทิ้งใครไว้ข้างหลัง เหมือนกับตอนโควิดที่พอมันเกิดขึ้นมาเขาบอกว่าประเทศบางประเทศเนี่ยมันจะมีการฟื้นฟื้นตัวแบบที่เรียกว่า
อืม
K-shape recovery นะ
อ่า พุ่งก็พุ่งไป <laughs> อาครับ
K-shape อ่าก็คืออย่างพวก tech วิ่งไปก่อนเลยเสร็จแล้วก็พวกภาคท่องเที่ยว ภาคส่งออกกว่าจะฟื้นเนี่ยครับสองปีที่ผ่านมากว่าจะฟื้นก็มี
ใช่ นานเลย
แต่ว่าเวียดนามไม่เป็นอย่างนั้น
ครับ
การฟื้นของเขาเป็นเป็นการฟื้นแบบ across the board คือไปพร้อมๆกันครับ
อืม อือฮึ เพราะฉะนั้นเทียบเคียงแล้ว ถ้าเกิดยังพัฒนาการไปแบบนี้
อืม
มีโอกาสเหมือนกันที่ จี ดี พี ในเชิงภาพรวมอะมีโอกาสที่จะแซง หากว่านโยบายของเรายังไม่มีการปรับ
ใช่
หรือว่าสอดรับกับการเติบโตของเทรนด์โลกใช่ไหมฮะตรงนี้
ถูกต้องครับ แต่มันคงใช้ระยะเวลายาวอันนี้คือเรามองว่าถ้าไทยไม่ได้เปลี่ยนแปลง
เวลา
แล้วปัจจัยเดิมๆคงที่นะแต่ผมคิดว่าเรา
อา อาแต่ณตอนนี้เรายังมีปริมาณเศรษฐกิจที่ใหญ่กว่าอยู่แต่มองถึงอนาคตเราต้องปรับตัว
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง ถูกต้อง ซึ่งผมหวังว่ายังไงเราก็คงต้องปรับ
เออ อืม
เหมือนมันเหมือนกับตอนที่สหรัฐก็บอกว่าไม่เป็นไร เราปล่อยให้จีนเป็นฐานการผลิตไป
เออ
แต่พอวันหนึ่งที่จีนมาใกล้สหรัฐมากๆสหรัฐก็ต้องพร้อม
อืม ก็ต้องขยับนะ <laughs> อา
มันก็ต้องขยับอยู่ดี เพราะฉะนั้นผมคิดว่าผมต้องพูดว่าผมผมต้องพูดในฐานะเพื่อให้เราทุกคนต้องตระหนักรู้เรื่องนี้ว่าเวียดนามจะมาเป็นคู่แข่ง
อืม
แต่ผมเชื่อว่าเขาจะเป็นคู่แข่งที่ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นครับ
อืม ขอบคุณที่ติดตาม TNN Wealth Guide นะครับ และอย่าลืมกด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง และกดติดตามในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะครับ